ที่นั่ง ลำดับต่อไปก็จะได้เจริญพรเชิญท่านผู้ตรวจราชการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ท่านพัชรินทร์พัดทอง เปิดกรวยถวายราชสักการะ
เขาหมดเวลาแต่โดนแล้วแม่นเตะ
หน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้า
สามนาสอบเสร็จตื่นเต้น ลุ้นอันดับอยู่นะครับลุ้นอันดับอยู่ อันดับหนึ่งต้องมา
หลังจากนั้นท่านผู้ตรวจราชการก็จะ ลงมาประจำ
ตันเลี้ยงได้แล้วหนึ่งรางวัลนะครับ
ที่ที่นั่งนะครับ
ได้แล้วหนึ่งรางวัลนะครับได้หนึ่งรางวัลแข่งระดับประเทศครับได้แล้วหนึ่งรางวัลสวดถาด
ลำดับต่อไปก็จะได้กราบอาราธนา
เหลืออีกลุ้นอีกสี่รางวัล
ท่าน ประธานเขตการศึกษาพระปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษา และก็ผู้แทนนะครับซึ่ง
On the rocks
วันนี้ นำโดยพระเดชพระคุณประธานใหญ่ของเรา คือพระเดชพระคุณ พระเทพ
เดี๋ยวเราจะพากันไปสู่ซุ้มนะครับซุ้มของแต่โรงเรียน
ประธานกรรมการการศึกษาพระปริยัติรับมอบเครื่องเขียนพระราชทาน หลังจากนั้นก็จะได้
อันนี้งานปั้นเมื่อวานนะครับ On the rocks
นิมนต์นักเรียน เข้ารับเครื่องเขียนพระราชทาน กำหนดการ พิธีการที่ เราจะได้ร่วมกันปฏิบัติครับ
นี่ครับงานปั้นของ เขตนี่เขตอะไรไม่รู้ เขตหก นี่ครับส่วนถาด ได้รางวัลอันดับที่หนึ่งที่สองรองอันดับ รองชนะเลิศ เนี่ยที่สองเดี๋ยวรออีก รางวัลสิไหลๆมาอีกสี่หารางวัล เออ นี่เพิ่นขายสามสิบบาท แมนสามสิบอีหลีนี่สดอีหลีสามสิบบาทมันเป็นกาแฟโรงเรียนถึงมากเลย ลองดู นี่อยู่ตรงเนี้ย ไม่ซื้อสิ อันนี้ซุ้มของเขตเจ็ด ของเราเอง โรงเรียนวัดสอน on the rocks นี่ กับโรงเรียนหนองแวง อันนี้น่าจะเป็นเขตแปดนะครับ ผลงานของเขตแปดเมื่อวานสวนถาด
อาจารย์ว่านักเรียนก็ไปนั่งรับ
อันอันนี้เขตแปดใช่ไหมครับ
ไปนั่งรับ เครื่องเขียนพระราชทานด้วยนะครับ
อันนี้ของเขตแปดนะครับ
ในทีนี้ก็จะ
เทศกาลของเขตแปด
ดำเนินการโดยท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรนิเทศนารีครับ
อันนี้เขตสิบเอ็ด
อาจารย์ ขออนุญาตให้อาจารย์ ดำเนินการเป็นภาษาไทยนะอาจารย์
ไม่นี่อันนี้เขตเก้า
ขอเจริญพร
อันนี้ซุ้มของเขตเก้านะครับ สัญลักษณ์ ธาตุพนม อันนี้ผลงานของตัวแทนโรงเรียนภาค เขต เก้านะครับ บรรยากาศรอผลการแข่งขัน ช่วงเช้าวันนี้ ก็จะปิดช่วงบ่ายนะครับ อันนี้เป็นเขตสิบนะครับ นิทรรศการของตัวแทนโรงเรียน เขตสิบครับ Art Rocks นี่ นี่ผลงานตัวแทนสวนถาดของเขตสิบนะครับ เมื่อวานนี้กับงานปั้น สวยหรูอลังการ งานสร้าง โรงเรียนสามเณรเราแต่ละโรงเรียนทั่วประเทศนะครับ อันนี้เขตไหนครับนี่ เขตสิบสองใช่ไหม ตัวแทนเขตสิบสองซุ้มโรงเรียน ก็เขตสิบสอง ให้ถ่าย ถ่ายสดทอดสดครับ อันนี้เขตอะไรครับนี่
เขตสิบสาม
อันนี้เขตสิบสามโรงเรียนเขตสิบ
คณะสงฆ์จีน
ครับ คณะสงฆ์จีน อันนี้ผลงานของ โรงเรียนตัวแทนเขตสิบสามนะครับ งานปั้นประติมากรรมลอยตัว นะครับโรงเรียนเขตสิบสามโรงเรียน สามเณร นิกาย นุ่งห่ม แบบ จีนครับ เขตสิบสาม
บริหาร
วันนี้เป็นวันปิดนะครับ
แผนกสามัญศึกษา
วันปิดการแข่งขัน นักเรียนที่ได้รางวัลก็จะรอรับ
คณะครูอาจารย์เจ้าหน้าที่ ของโรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษาโรงเรียนในสังกัดพระปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษา
โล่ที่เวทีใหญ่นะครับ
ทุกรูปทุกท่านด้วยความเคารพครับ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาสำคัญนะครับที่
วันนี้เราไปดูนู่นโซนฝั่งซ้ายมือนะครับ
จะได้ประกอบพิธี
เป็นของเขตไหนกันบ้าง
ในการ รับและมอบเครื่องเขียนพระราชทาน
นี่ผลงานนะครับประติมากรรม
นะครับให้กับ
งานวัสดุวัสดุ
ผู้บริหาร ประธานสำนักงานเขต การศึกษาพระปริยัติธรรมแผนกสามัญผู้บริหาร
เขตสิบ อันนี้เขตเจ็ดนะครับของเราเอง
และประธานเขตการศึกษาพระปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษา ที่ได้ เตรียมความพร้อมไว้แล้วครับ ในส่วนตัวผมเองในฐานะผู้บริหารของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณ
อันนี้เขตอะไรเนี่ย
ราชวิทยาลัยนะครับ
อันนี้ผลงานเขตของอะไรนี่ เขตไหนเนี่ย
ในฐานะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรนิเทศศาสตราผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายวิชาการ
ไม่ได้เขียน ฮะ เขตเจ็ดเหรอ ปั้นไม่ได้เขตเจ็ดเขตเจ็ดไม่ได้เข้านี่
มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตขอนแก่น
เพราะว่าสีนวลครับใช่เหรอ อ๋อนี่เขตเจ็ดเหรอ ผลงานปั้นของ
วันนี้ได้รับโอกาส
ของสีนวลพอดี อันนี้แม่นของสีนวลบ่เนี่ย
นะครับจากท่านผู้บริหาร
แม่นของสีนวลบ่เนี่ย
สำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติ
บ่แม่น
ครับ
เอาสีนวลบ่ได้เข้าปั้นติ
ท่านผู้บริหาร
เอาอยู่ไสล่ะ
สำนักงานพระปริยัติธรรมแผนก
อ๋อคือบ่เอามาโชว์ ได้ที่เท่าไหร่
ศึกษาครับ เราถึงผู้บริหารของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย
ฮะ ที่ห้าโอ้ ที่ห้าน่าเอามาโชว์นะเนี่ย อาจจะชนะตัวนี้ก็ได้เนี่ย
ได้ทำหน้าที่ในส่วน ที่เกี่ยวข้องในการรับมอบเครื่องเขียนพระราชทาน
นี่ครับ ผลงาน
ภาคเช้านี้นะครับ
ผลงานของน้องสามเณรนะครับ อันนี้เขตไหนไม่รู้ ไม่ได้เขียนไว้ครับ
สำหรับกำหนดการนะครับในการ
เขตหกหรือเปล่า
ดำเนินพิธีรับเครื่องเขียนและมอบเครื่องเขียนพระราชทานในเช้าวันนี้นะครับ เมื่อพระเดชพระคุณศาสตราจารย์ดร พระพรหมวัชรธีราจารย์อธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเดินทางมาถึงภายใน
โรงเรียนจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ของน้ำขุ่น หนองขุ่นวิทยา
หอประชุมมวกสี่สิบแปดพรรษา ถัดจากนั้นพระเดชพระคุณก็จะได้ นำ ผู้เข้าร่วมในพิธีบูชาพระรัตนตรัย
โรงเรียนบวรวิชาลัย นี่ตัวแทนเขตหกนะครับ
ครับ จากนั้นก็จะได้เรียนเชิญนางพัชรินทร์ทับทอง ผู้ตรวจราชการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ นะครับได้
นี่ผลงาน
เป็นตัวแทนในการ เปิดกรวยถวายราชสักการะนะครับ
สวนถาดเขตหกครับ สวย นิติมากรรมนะครับ จังหวัดน่านนะครับเขตหก
จากนั้นก็จะได้นิมนต์ประธานเขตและผู้บริหารสำนักงานเขตพื้นที่
จังหวัดน่าน โรงเรียนนันทบุรีวิทยา
การศึกษาพระปริยัติธรรมและธรรมศึกษานะครับ
งานปั้นนะครับ ประติมากรรมรอยตูครับ
จำนวนสิบเอ็ดรูป ประจำที่โต๊ะ ที่ได้เตรียมเครื่องเขียนพระราชทานนะครับ
อันนี้ซุ้มของเขตห้า
จากนั้นเจ้าหน้าที่
อื้อหือ
ที่แต่งกายด้วยชุดปกติขาวก็จะเข้ามาประเคน
ที่หนึ่งเลยได้ไหมเนี่ย ที่หนึ่งทั้งสองเลยไหมเนี่ยครับเนี่ย
เครื่องเขียนพระราชทานให้กับผู้บริหารและก็ประธานเขตการศึกษา
สวยมากเลย
พระปริยัติธรรมทั้งสิบเอ็ดรูปก็ เป็นเสร็จพิธีนะครับในส่วนของการ
อันนี้ของ มอต้นใช่ไหม
จัดพิธี
โอ้โหมอต้นได้ขนาดนี้ใช่เหรอ
รับรับและก็มอบเครื่องเขียนพระราชทาน
อันดับที่หนึ่งเหรอ ทั้งสองเลยเหรอ เขตเขตสิบเขตเขตห้าเอาไปหมดเลยประติมากรรมอ๋ออันนี้ครับผลงานประติมากรรมอันดับหนึ่งนะครับ ของเขตห้านะครับโอ้โหอันนี้มอต้นนะครับมอต้นยังขนาดนี้เรามาดู มาดูมอปลาย อันดับหนึ่งทั้งสองรางวัลเลยโอ้สุดยอดดี สุดยอดที่ลี อาจารย์ เป็นตัวเป็นของโรงเรียนอาจารย์ไหมยังไง
อ๋อไม่ใช่อีกโรงเรียนนะครับ
โอ้ แสดงว่าครูเก่งมากเลย โอ้สุดยอดเลย กินขาดเลยครับ อันนี้เขตห้านะครับ นี่ เขตห้านี่เป็นซุ้มของ เขตสี่ นี่ผลงานของนักเรียนนะครับเขตสี่ ส่วน เขตสี่ นี่ส่วนถาดของเขตสาม ผลงานสิ่งประดิษฐ์เขตสาม
สำหรับประธานในส่วนของ ตัวแทนผู้บริหาร ครับสำนักงานพระปริยัติธรรมส่วนกลางและ ส่วนภูมิภาคคือส่วนเขตรวมทั้งสิบเอ็ดรูปนะครับวันนี้
นี่เขตสิบสี่
ก็นำโดยประธาน กรรมการการศึกษาพระปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษา
เขตสิบสี่
เขตวัชรพร ครับ
ผลงานของเขตสิบสี่เขาแข่งขัน
ก็จะเป็น ตัวแทนในส่วนของคณะสงฆ์ ครับในการเข้ารับเครื่องเกียรติพระราชทานในครั้งนี้นะครับ นับว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับสำหรับท่านที่ได้เข้าร่วม พิธีในภาคเช้าก็เป็นพระมหากรุณาธิคุณ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ได้ พระราชทานเครื่องเกียรติพระราชทาน ให้กับ นักเรียนในครั้งนี้นะครับ
ครับอันดับ รางวัลชนะเลิศ
ความสำเร็จของโรงเรียนพระปริยัติธรรมทั้งในอดีต
สวนถาด
และในปัจจุบันตลอดถึงที่จะดำเนินไปสู่อนาคตนะครับ ความสำเร็จ ถือว่าเป็นต้นน้ำเป็นต้นทางนะครับ ของบัณฑิต ของมหาบัณฑิตของดุษฎีบัณฑิต
ที่หนึ่งครับที่หนึ่ง
ของข้าราชการของผู้ปฏิบัติหน้าที่ที่จะ ทำให้เกิดการพัฒนาประเทศในอนาคตนะครับ